พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น หุ้นน่าสืบในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ราคาหุ้นกระตุกขึ้นมาทำไฮในรอบ สอง เดือน ด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกที่ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ก่อนจะขยับขึ้นไปแตะ สี่บาทสิบสอง สตางค์ หรือบวกขึ้นมาประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท EASON เพนท์ จำกัดมหาชน หรือว่า EASON ทำธุรกิจผลิตสีเคลือบบรรจุภัณฑ์ สีพ่นมอเตอร์ไซค์ และหมึกพิมพ์ ผลการดำเนินงานของ EASON ในช่วงที่ผ่านมา แม้จะมีกำไรทุกปี แต่ไม่มีเสถียรภาพ ล่าสุด เก้า เดือนแรกของปีนี้ ทำกำไรสุทธิไปได้ หกสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่เคยทำได้ ห้าสิบ ล้านบาท ราคาหุ้น EASON ที่ดีดตัวแรงขึ้นมาในช่วงนี้ เกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทมีแผนขยายธุรกิจไปยังธุรกิจพลังงานทดแทน ซึ่งพบว่ามีบุคคลในแวดวงพลังงานทดแทนเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ล่าสุด EASON ซื้อหุ้นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท แอดวานซ์ เพาเวอร์ คอนเวอร์ชั่น จำกัด ซึ่งทำธุรกิจโซลาร์ฟาร์มและโรงไฟฟ้าชีวมวล คาดว่าจะเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป อีกทั้งพบว่านายคณพศ นิจสิริภัช ซี อี โอ Eastern Energy Plus ซึ่งทำโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ ถือหุ้นรวมกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแท่นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับสอง แผนการขยายธุรกิจของ EASON นับว่าสดใส แต่รายได้จากธุรกิจใหม่ยังไม่เกิดขึ้น ราคาหุ้นกลับวิ่งรับข่าวไปแล้ว การเก็งกำไรจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันทบำรุง แนะเก็งกำไรหุ้น EASON ที่แนวรับ สี่บาทสี่ สตางค์ถึง สี่ บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้านในช่วงสั้น สี่บาทยี่สิบ ถึง สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ และแนวต้านใหญ่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ในกรอบการลงทุน สอง สัปดาห์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ สามบาทเก้าสิบ สตางค์